และที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับก็คือรถแข่งที่มีชื่อว่าหนุมานสองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรถแข่งนะครับซึ่งพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าธีรพงษ์ภานุเดชนะครับใช้ขับแข่งนะครับในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับซึ่งรถแข่งที่อยู่ข้างหลังผมนี้ก็ถือว่าเป็นรถคันจริงๆเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ผ่านมาตรการนะครับในเรื่องของการสแกนวัดไข้แล้วก็กรอกรายละเอียดต่างๆนะครับเพื่อที่จะเข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในส่วนของพิพิธภัณฑ์พระรามเก้านั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นตึกพิพิธภัณฑ์ที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมวิวัฒนาการของมนุษย์ต่างๆรวมไปถึงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าอีกต่างหากด้วยนะครับซึ่งความน่าสนใจของพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าแห่งนี้จะมีอะไรอยู่ข้างในบ้างตามมาเลยครับ
เมื่อชีวิตคือการเดินทาง
นี่แล้วตอนนี้นะครับเราเดินเข้ามาที่ พิพิธภัณฑ์พระรามเก้าแล้วนะครับนี่คือโถงทางเดิน
รวมทางความรักก็เช่นกัน และทุกครั้งที่ได้เดิน
เมื่อเราเข้ามาในโซนแรกของพิพิธภัณฑ์พระรามเก้านะครับเราก็จะเจอโซนนี้ครับที่เรียกว่าบ้านของเรานั่นเองนั่นก็คือเป็นจุดกำเนิดของโลกมนุษย์ของเรานะครับว่าโลกเราเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร
เจอนั่นเจอโน่นเจอนี่เจออะไรดีๆก็คิดถึงเธอภูเขาทะเลกว้างใหญ่
และโซนต่อไปนะครับเขาก็จะเล่าถึงจากกำเนิดโลกโลกเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับก็กลายเป็นดาวเคราะห์ได้อย่างไรนะครับตอนนี้ก็จะถึงโซนที่เรียกว่าเป็นการกำเนิดชีวิตนะครับว่าทุกชีวิตบนโลกนี้นะครับได้มีการกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไรบ้างแล้วก็มีชีวิตอะไรบ้างที่เกิดขึ้นบนโลกในยุคแรกๆครับ
เมื่อชีวิตคือการเดินทางสู่จุด
และในพิพิธภัณฑ์พระรามเก้านี้นะครับเราก็จะได้พบกับหุ่นจำลองของไดโนเสาร์จริงๆแล้วเนี่ยมีสองสายพันธุ์ด้วยกันที่เขาจำลองมาไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับสายพันธุ์แรกสายพันธุ์สยามโมไทเรนัสอีสานเอนซิสนั่นเองนะครับส่วนอีกหนึ่งสายพันธุ์ตัวนี้เป็นตัวคอยาวนะครับแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่เป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์กินพืชนั่นเองมีชื่อว่าภูเวียงกอโซรัสสิรินทรเนนะครับซึ่งสองตัวนี้เนี่ยพบเจอเจอได้นะครับในประเทศไทยเราเองครับ
ของกิ ที่ว่าอร่อย มันก็กร่อยๆ ถ้าไม่กินพร้อมเธอ
นิทรรศการอีกส่วนหนึ่งนะครับของ พิพิธภัณฑ์พระรามเก้านะครับที่ถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์นะครับก็คือที่ผมยืนอยู่ตรงนี้มีชื่อว่าการเดินทางอันยาวนานของมนุษยชาติหรือ Human Odyssey นั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการจำลองการกำเนิดของมนุษย์เรานะครับซึ่งข้อมูลในพิพิธภัณฑ์พระรามเก้านี่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่สมบูรณ์ที่สุดในตอนนี้ก็ว่าได้นะครับที่ได้รวบรวมวิวัฒนาการของมนุษย์เรานะครับตั้งแต่อดีตจนมาถึงมนุษย์ยุคปัจจุบันนั่นเองครับ และตอนนี้นะครับเรากำลังจะเข้าอีกโซนหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าเป็นประสบการณ์ท้าลมหนาวเราก็จะเข้าสู่โลกของอาร์กติกนั่นเองนะครับก็คือโลกที่มีแต่น้ำแข็งปกคลุมนะครับซึ่งเข้ามาในนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะจำลองบรรยากาศนะครับว่าให้เห็นว่า โอ้ ลมหนาวมาเยือนจริงๆเหมือนอยู่ในขั้วโลกนะครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวต่อเนื่องกันนะครับบอกว่านอกจากกำเนิดมนุษย์แล้วเนี่ยในเรื่องของโลกใบนี้เนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยเยอะที่สุดนะครับแล้วก็ในอดีตนั้นนะครับน้ำแข็งก็ปกคลุมแผ่นดินของโลกใบนี้ซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับเขาบอกว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปถึงนอร์เวย์หรือประเทศในแถบขั้วโลกเหนือเพื่อที่จะไปตามล่าแสงเหนือนะครับเพราะว่าที่นี่เขานำแสงเหนือมาให้เราได้เห็นกันแบบชัดๆแล้วก็สวยงามมากเลยทีเดียวครับ แล้วเราก็มาถึงอีกโซนหนึ่งนะครับที่เรียกว่าโซนทะเลทรายหรือ desert นั่นเองนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ในทะเลทรายเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดไปนะครับว่าจะต้องมีแต่ทรายและเป็นพื้นที่กันดารแห้งแล้งนะครับทะเลทรายนี่ก็ไม่ได้มีแต่ทรายนะครับเพราะว่าในทะเลทรายก็ยังมีความหลากหลายทางชีวภาพอยู่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยยังมีสิ่งที่มีชีวิตที่เราอาจจะไม่รู้จักนะครับอยู่ในทะเลทรายมากมายเลยทีเดียวแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในภูมิประเทศนะครับที่มีความหลากหลายทางชีวภาพของโลกใบนี้ครับ และเราก็มาถึงอีกโซนหนึ่งนะครับที่เรียกว่าป่าเขตร้อนหรือ Tropical Forest นั่นเองนะครับซึ่งโซนนี้เนี่ยเขาก็จะแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายทางชีวภาพนะครับอีกมุมหนึ่งอีกภูมิประเทศหนึ่งก็คือป่าเขตร้อนก็จะเห็นว่าสิงสารสัตว์ต่างๆเนี่ยก็จะมีหน้าตาที่เราคุ้นกันดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นช้างจระเข้เสือหรือแม้กระทั่งตัวของลิงหรือสัตว์อื่นๆนานับชนิดก็ถือว่าเป็นโซนที่มีความหลากหลายทางชีวภาพที่มากมายอีกโซนหนึ่งครับและตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในโดมที่มีชื่อว่ากำเนิดจักรวาลหรือ Big Bang นั่นเองนะครับเพื่อที่จะไปทราบที่มาที่ไปของการกำเนิดดาวนพเคราะห์หรือการกำเนิดจักรวาลของเรานั่นเองครับ แล้วเราก็เดินทางมาถึงอีกโซนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโซนที่มีความสำคัญมากที่สุด เนื่องจากชื่อของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ได้รับการพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นั่นเองนะครับ และในโซนนี้ก็คือโซนที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า รวมไปถึงทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะครับ และที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับก็คือรถแข่งที่มีชื่อว่าหนุมานสองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรถแข่งนะครับ ซึ่งพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดชนะครับ ใช้ขับแข่งนะครับในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งรถแข่งที่อยู่ข้างหลังผมนี้ก็ถือว่าเป็นรถคันจริงๆเลยนะครับ แล้วก็มีการพ่นตัวถังเป็นสีฟ้านะครับ จนได้ขนานนามว่าเป็นสีฟ้าพีระอันเป็นที่รู้จักของบรรดาในแวดวงนักแข่งรถโดยทั่วไปนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวของรถหนุมานนี้นะครับ แข่งขันถึง เจ็ด ครั้งด้วยกันนะครับ จากการแข่งขันของพระองค์ท่านทั้งหมด ยี่สิบสี่ ครั้ง แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศถึง สี่ ครั้งด้วยกันนะครับ และในปัจจุบันนี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ นะครับ ทรงพระราชทานให้กับทางพิพิธภัณฑ์พระรามเก้านะครับ ได้นำเอารถคันจริงนะครับ มาไว้ในสถานที่แห่งนี้เพื่อที่จะจัดแสดงให้กับประชาชนทั่วไปได้ชื่นชมด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการมาเดินชมพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นตึกคิวบ์ที่เป็นทรงลูกบาศก์หรือตึกพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าหรือตึกอื่นๆก็ตามนะครับทำให้เราได้มีความรู้มากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าจะโตแล้วก็ตามนะครับ ก็ยังสามารถที่จะเรียนรู้ได้โดยไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กตัวเล็กๆไปจนถึงผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะอายุขนาดไหนก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ พิพิธภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์แบบไหนก็ตาม โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่าคุณรักในเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ หรือความเป็นมาเป็นไปของธรรมชาติและโลกใบนี้รวมไปถึงนวัตกรรมต่างๆเนี่ยพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเนี่ยอาจจะเป็นที่ที่เหมาะสำหรับคุณในช่วงวันหยุดยาว ไม่ว่าจะเป็นในช่วงไหนก็ตามนะครับ แต่ยังไงก็ตามในช่วงนี้ช่วงที่โควิดระบาดก็อย่าลืมนะครับว่าออกไปข้างนอกไม่ว่าคุณจะไปไหนเนี่ยก็สวมหน้ากากอนามัยหรือสวมแมสป้องกันเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อนั่นเอง แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์นะครับหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับ